สวัสดีค่ะวันนี้มียาจะมาให้ดูน้ำส้มให้ดูนะ
น้ำผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่
มีน้ำอะไรมั่งคะ สีแดงคืออะไรคะ
สีแดงคือเผ็ด
สีแดงคือเผ็ดเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ สีแดงคือ watermelon watermelon ก็คือแตงอะไรคะ
แตงโม
แตงโม แล้วก็มี pineapple ใช่ไหม มีน้ำส้ม มีแครอท orange ผสมกันด้วย
ของอยากกินนี้ค่ะ
มีอยากชิมน้ำอะไรคะ
น้ำแตง
น้ำแตงโมนะ โอเค
watermelon
โอเค เทใส่แก้วเลยนะ พร้อมแล้วกันคะ พร้อมแล้วค่ะ เป็นไงคะ เป็นไงคะอ่ะชิมอีกทีชิมอีกทีหวานไหม หวานไหม
หวานนิดนึง
หวานนิดนึง อร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อย
ขอบคุณค่ะ โอเค
แม่กินขวดใจเลย
โอเค เดี๋ยวแม่ลองขวดใหญ่นะ หุยนี่เยอะมากเลยอ่ะ
แม่ลองชิมอันนี้
หอมไหมดมสิ ดมสิ ดมสิหอมไหม
หอม
เป็นกลิ่นอะไรคะ
เป็นกลิ่น watermelon
เอา watermelon